ตอนนี้ครับเรามาดูกันว่าสถิติครับในการดูคอนโดก่อนที่จะเราจะซื้อเนี่ยคนปกติเขาดูกัน เท่าไหร่กี่ที่นะครับบางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับวันนี้เรามาดูกันก่อนนะครับวันนี้ครับคนส่วนใหญ่คุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่นั้นดูคอนโดกี่ที่ก่อนที่เขาจะซื้อนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะดูแค่ที่หรือสองที่เท่านั้นเองคุณรู้ไหมครับ น่าแปลกใจมากๆเลยนะครับวันนี้ครับการที่เราจะลงทุนนะครับแต่เรากลับดูคอนโดแค่ที่หรือสองที่เข้าไปปุ๊บชอบปุ๊บซื้อเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ดูเช็คข้อมูลอย่างละเอียดก่อนนะครับนั่นคือคนส่วนใหญ่ครับแต่วันนี้ครับถ้าคุณต้องการเป็นนักลงทุนมืออาชีพจริงๆแล้วล่ะก็นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับยกตัวอย่างโดนัลด์ทรัมป์เลยครับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าคุณไม่รู้จักนะครับเขาคือมหาเศรษฐีนะครับในด้านของอสังหาริมทรัพย์ครับเขาลงทุนนะครับในอสังหาริมทรัพย์ที่นิวยอร์กนะครับที่นิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นมหาเศรษฐีทางด้านอสังหาริมทรัพย์ เขาบอกไว้ครับในหนังสือของเขานะครับเขาบอกไว้ว่าการที่เขาจะลงทุนในอสังหาสักที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องดูอย่างน้อย กี่ที่คุณรู้ไหมครับเขาต้องดูอย่างน้อยครับ หนึ่งร้อยที่ ที่ที่เขาต้องดูครับคือหนึ่งร้อยที่เพื่อคัดเลือกครับอสังหาที่เขาสนใจจริงๆครับมาสิบที่ นะครับคัดเลือกมาสิบที่เสร็จปั๊บ ยื่นเจรจาต่อรองนะครับยื่นเจรจาต่อรองไปสิบที่นะครับเพื่อให้เขาเหลือตัวเลือกนะครับที่ต่อรองสำเร็จนะครับต่อรองสำเร็จสามที่ นะครับเพื่อให้เขาเลือกซื้อเพียงแค่ที่เดียว คุณคิดว่าคนที่ดูอสังหาริมทรัพย์หนึ่งร้อยที่เพื่อซื้อเพียงแค่หนึ่งที่เท่านั้นเนี่ยเขามีโอกาสสำเร็จมากหรือน้อยครับแน่นอนว่าเขาต้องสำเร็จมากกว่าคนที่ดูที่เดียวแล้วก็ซื้อเลยแน่นอนคุณว่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับคุณจะดูกี่ที่ครับคุณจะดู หนึ่งที่หรือร้อยที่นะครับอยู่ที่ตัวคุณครับแต่วันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้คุณไม่ต้องดูถึงร้อยที่หรอกครับคุณดูสิบที่ยี่สิบที่คุณก็เก่งกว่าคนอื่นมากมายแล้วครับเพราะคนส่วนใหญ่นั้นเขาไม่ได้ดูกันครับวันนี้ครับผมอยากเชิญชวนครับให้คุณออกไปดูอสังหาเยอะๆครับแล้วคุณจะได้เรียนรู้นะครับจากอสังหาจริงจากทำเลจริงนะครับและจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จเป็นมืออาชีพได้อย่างจริงๆครับ